มีจัดการเลย เร็ว ไปเอาเลย เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ด้านนี้เร็วเร็วลูกหมีไปเอาเร็วเร็วไปเอามา จัดการเลยจัดการเลยเร็ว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  ลูกหมีมาเอาเลยกับน้องเอากับน้องเร็ว เอ้ย หมาชอบแทะไม้เว้ย นะพี่น้องแทะจนเหี้ยนเตียนหมดแล้วแถวเนี้ย ของใคร ของใครเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า มีเอาเลยอยู่กับน้องอะอะไรอะ ฮะ แน่แน่ไม่ไปนะลูกหมี มาเลยมาเลย ดีนะมาเร็วๆ นี่ไม้ใคร เอาไหม เอาไหม ดามาเอาเร็วๆ ดามาเอาเร็วๆ เอาเปล่าเอาเปล่าไปเลย อุ้ยอุ้ยชักกระเยอะกันแล้วครับ ชักกระเยอะกันแล้วครับ เป็นหมาที่ชอบแทะไม้มาก อ๋อดูซิดูพี่กับน้องซิใครจะดึงได้อ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยโอ้ยมีสะบัดเว้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ไว้ ดาวเลย เอาดิ แหกแหกลิ้นยาว ไปไล่แมงปอกับผีเสื้อดีกว่า ใช่ไหม ไล่แมงปอกับผีเสื้อดีกว่า